มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
สวัสดีครับรถถังโอ้โห
ครับสวัสดีครับ
ไม่เจอกันนาน
ครับผม
เป็นไงรายการขึ้นแล้วเจอกับยอดมวยจากกระทิงดุดาเนียล
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับความพร้อมเรา
คือว่าก็ความพร้อมตอนนี้ก็ทำร่างกายเรื่อยๆครับก็
อันนี้อันนี้อันนี้ชุดซ้อมมวยใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวสอนลูกพี่ก่อนครับ
อ๋อเพชรมหาชนมีรายการกับยอดเหล็กเพชร
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วส่วนเราล่ะมีการเตรียมความพร้อมร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆก็วิ่งออกมาเดี๋ยวก็ถึงบ่ายสามครึ่งก็เหมือนเดิมครับเตะเป้ามีอะไรครบครับแต่ตอนนี้ก็
และ อืมก็คือคือช่วงนี้เพชรมหาชนซ้อมเร็วใช่ไหมตั้งแต่บ่ายเราก็เลยมาช่วยดูแลนี่ก่อน
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผม
พอพ้นสามโมงไปแล้วก็เป็นเวลาของเราแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะมีการวิ่งหรือเตะเป้าอะไรเนี่ยครับก็หลายอย่างครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งในนักมวยที่แฟนมวยถามถึงเยอะว่ารถถังมีรายการย่างแล้วก็ประกบมวยให้เยอะแยะมากมายให้เจอคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยรายการเราขึ้น สิบห้า ตุลาคม
ครับผม
นัดใหญ่ ONE Championship ชกเป็นคู่รองด้วย
ใช่ครับ
ไม่ได้ป้องกันแชมป์
ไม่ป้องกันแชมป์ครับ
แล้วก็ไม่ได้ชก muaythai
ใช่ครับ
คิกบ็อกซิ่ง
ในรายการนั้นน่าจะคิกบ็อกซิ่งทั้งรายการเลยมั้งครับ
ทั้งรายการเลยเนาะ
ใช่ครับ
มีทั้ง World Grand Prix ด้วยมีทั้งชิงแชมป์โลกด้วย
ใช่ครับ มวยรอบมวยอะไรก็เยอะเหมือนกันครับรายการนั้นก็แปลกตาอีกอีกรายการหนึ่ง
ใช้คำว่าสิ้นสุดการรอคอยได้ไหมสำหรับคนที่รอดูรถถัง
ก็ ใช่แล้วก็ผมเองเหมือนกันก็หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้ว <laughs> เราก็รอคอยเหมือนกันคิดถึงแฟนมวยเนาะคิดถึงสังเวียน
รอรอ ใช่ครับแล้วก็คิดถึงสังเวียนใช่ครับเราเคยชกยี่สิบเอ็ดวันครั้งยี่สิบเอ็ดวันครั้งเนี่ยพอหายไปนานก็เกือบหกเดือนมั้งครับเนี่ยผมว่าหกเจ็ดเดือนมั้งครับ
อืมอืมอืม ใช่ใช่ปกติรถถังชก ONE Championship นี่แทบทุกนัดเลยนะต่อเนื่องเลยนะนัดนี้ต่อนัดหน้าขึ้นเลย
ใช่ทุกเดือนทุกนัดเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมก็พอ
เหมือนเหมือนชีวิตเหมือนขาดอะไรไหม
โอ้โหมันก็เบื่อเบื่อหลายอย่างครับ
เบื่อแล้วช่วงช่วงที่ไม่มีรายการแล้วก็โควิดด้วยทำอะไรอยู่
นอนซะส่วนมาก
นอนส่วนมากนอนอยู่ห้อง
ใช่กลับบ้านกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ได้มีโอกาสไปพักผ่อนที่บ้านด้วยอย่างเงี้ย
อืม ได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมครับไม่ได้ชกด้วยโควิดด้วย
ก็ มันก็มีผลกระทบอยู่แล้วครับเพราะเราเองเป็นเป็นนักมวยอิสระเนี่ยไม่ได้มีเงินเดือนอะไรเนี่ยครับแต่เราก็พอมีเงินเก็บที่จะจุนเจือครอบครัวได้อยู่
ครับ อืมอืมอืม แต่รถถังก็มีช่องทางรายได้หลากหลายช่องทาง
ครับครับใช่ครับ
ช่อง YouTube ก็โอ้โหคนติดตามจะแสนแล้วแวบเดียวเอง
ใช่จะแสนละ ก็ต้องรอ
นะ
รออีกนิดนึง
แล้วก็ พูดถึงในเรื่องของสปอนเซอร์ต่างๆที่ที่ที่เข้ามา
ใช่ครับ ที่เข้ามาใช่ก็ต้องขอบคุณใช่ครับอยู่ได้ก็เพราะสปอนเซอร์ที่เข้ามา
อืมคือเป็นหนึ่งในนัก
ก็ต้อง
muaythai ไม่กี่คนที่ทำอะไรก็เป็นเงินหมด
ครับผม
หมวกจะใส่ถ้ามึงไม่ให้ตังค์กูกูก็ไม่ใส่
ครับ
อ่าจะใส่เสื้อก็ต้องได้ตังค์
ครับผม
ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของนักมวยรุ่นน้องนะ
ใช่ครับก็จะได้มีความตั้งใจมากขึ้นก็อยากบอกให้นักมวยมีความตั้งใจมากตอนแรกๆอาจจะไม่มีใครมองแต่ถ้าเรามาถึงจุดจุดเหมือนผมเนี้ย
อืมอืม อืม อืม
ทุกคนเข้าหาเยอะแล้วก็มันเป็นเงินเป็นทองหมดทุกวินาทีเป็นเงินเป็นทองหมดครับ
อืม พอผ่านจุดที่มันลำบากมาแล้วจุดที่เราต้องพิสูจน์หัวจิตหัวใจแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวอะไรมันมาเองนะ
ใช่ครับผม
อ่ะโฟกัสไฟต์ต่อไปครับสิบห้าตุลาคมนี้กับดาเนียลเขาเป็นมวยแบบไหนรู้ไหม
ก็สไตล์บู๊หมัดคือเดินเดินแรกเหมือนกันเขาก็จะสูงกว่าผมเยอะอยู่ร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม อืม ครับ
ใช่ก็ถือว่าแต่เขามีจุดบอดตรงที่ว่าเขาก็โดนไม่ได้เหมือนกันแต่เขาเป็นคนเป็นมวยแรกเท่าที่ดูคลิปนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่แล้วก็
ดู ดูจากโปรไฟล์เขาโอ้โหเข็มขัดเต็มตู้เลย
ใช่ก็ถือว่าตั้งก็ดูดูการชกของเขาเขาก็ไป ไปไปแพ้แต่ว่าไปแพ้แต่ก็ถึงเกรดถึงกันกับญี่ปุ่นก็คือคิกบ็อกซิ่งที่เป็นแชมป์ญี่ปุ่นอยู่ครับที่ที่
อืมอืมอืม อ่าฮะ
เค วัน นะครับ
ก็คือผ่านมวยระดับ top top มาในรูปแบบคิกบ็อกซิ่ง
ใช่ใช่คือเขาไปต่อยเควันอยู่ครับอะไรเนี้ยก็ถือว่าเขาใช้ได้ครับ
แล้วรถถังเตรียมตัวยังไงเพราะว่าครั้งล่าสุดที่ชกคิกบ็อกซิ่งแม้ว่าจะชนะแต่ก็ชนะแบบไม่เอกฉันท์ด้วย
ครับ
นั่นแสดงเห็นเลยว่ากติกาเราอาจจะยังไม่ไม่แม่นสักเท่าไหร่ไหม
ใช่ครับก็ต้องมาปรับเยอะก็ทุกไฟต์ครับผมก็จะบอกตัวเองว่าต้องปรับเยอะเพราะคิกบ็อกซิ่งมันต้อง footwork ต้องมีมันคือต้องเหมือนคล้ายๆสไตล์สากล
อืม อืมอืม
ใช่ครับขยันออกเป็นชุดถึงไม่หนักไม่แรงก็ต้องขยันออกเนี่ยมันถึงจะได้แต้มสไตล์คิกบ็อกซิ่งอะไรเงี้ยเราต้องทำความเข้าใจมากครับ
อ่าฮะ อืมอืม อืมกลัวแพ้ไหมครับชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่ง
มันก็กลัวครับมันก็ห้าสิบห้าสิบใช่เรามันมันถึงเขาถึงเขาออกไม่โดนแต่เขาขยันเนี่ยเขาก็ได้แต้มมาเนี่ยใช่ครับ
อ่าอ่าเขาก็ได้แต้ม ถามว่ากลัวแพ้แล้วทำไมถึงยอมต่อยคิกบ็อกซิ่งทั้งที่เราเป็นแชมป์โลก muaythai
อืมเนื่องจากน่าจะ muaythai แบบ หาคู่ก็แล้วก็ทางเข้าประเทศอื่นก็เข้ามายากใช่
อืมอืม จังหวะไทม์ไลน์เหตุการณ์หลายๆอย่างองค์ประกอบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่และอย่างคือเราเราเราจะมีโอกาสชิงคิกบ็อกซิ่งนะเขาก็เหมือน ดูฟอร์มเราด้วย
อืม
ใช่ถ้าคู่ซุปเปอร์เล็ก ได้ชิงกันปั๊บเสร็จใครเป็นแชมป์เราได้สวมในนัดต่อไปเนี่ยเหมือนมันจะเป็นงานของโปรโมเตอร์อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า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 แสดง พูด พูดแบบนี้แสดงว่าซูเปอร์เล็กมีรายการ rematch แล้วสิแบบนี้
มีเลยเห็นข่าวแย้มๆมา
พฤศจิกาประมาณนั้นแสดงว่ารถถังชกตุลาเสร็จปุ๊บรอซูเปอร์เล็กพฤศจิกาปลายปีนัดใหญ่อีกหนึ่งนัดของวันอาจจะเป็นรถถังชิงก็ได้
น่าใช่ครับ ครับผม รอดู ก็ ก็ก็ต้องรอดู
อ่า
รอดูครับรอดูแต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์
ใช่ในปีนี้
เซอร์ไพรส์แบบนี้เอ๊ะรถถังพูดแปลกๆแต่ยังบอกไม่ได้ไหมยังบอกไม่ได้
ก็ต้องรอดูบอกไม่ได้บอกไม่ได้
โอเคแต่ว่าสิบห้าตุลาคมนี้นี่พร้อมแน่นอนนะ
อยากอยากให้ตั้งใจชมเลยครับ
อ่ามีจะมีช็อตเด็ดๆบ้าระห่ำเปิดหน้าเปิดตาให้เพื่อพวกต่อยไหม
ใช่ แค่แค่รายการถ้าเขาโปรโมทวันไหนคนก็ตกใจแล้วแค่นั้นแหละ
โอ้โหขนาดนั้นเลยต้องรอหลังพ้นวันที่สิบห้าตุลาคมไปก่อน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้แสดงว่าไฟหลังสิบห้าตุลาคมนี่สำคัญกว่า หรือว่าสำคัญพอๆกัน
สิบห้าหลังหลังมันก็พอๆกันแต่ถ้าเปรียบเทียบ
อือฮึ
ก็ต้องรอแค่อีกทีนึงใช่
อ่าโอเค อ่ะรถถังฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่คิดถึงเราแล้วก็อยากจะเห็นเราอยู่บนเวทีเหลือเกิน
ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ท่านด้วยครับก็ติดตามค่ายมวยจิมนนท์ด้วยแล้วครับผมก็จะสร้างฟอร์มให้ดีเหมือนเดิมครับก็จะรักษาแชมป์ muaythai อยู่กับประเทศไทยไว้นานๆครับผม
ครับผมขอบคุณรถถังครับสิบห้าตุลาคมนี้จะต่อยกับดาเนียลครับในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งในรายการ
ครับ
ONE Championship ที่สิงคโปร์นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวใกล้ๆก่อนเดินทางเราจะมาเช็คฟิตมาดูความพร้อมของรถถังอีกทีหนึ่งวันนี้ขอบคุณรถถังมากๆครับผมครับสวัสดีครับ
ได้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ